ครับพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายที่สนามเซนต์แมรี่ เซาแธมป์ตันเปิดบ้านเจออาร์เซนอลเนาะแรมเดลเจอทีมเก่า แรมเดลก็หัวแทนแซนเซนนี่ด้วยเจอไลท์เพราะว่าอาร์เซนอลพักชุดใหญ่เพียบเลย คาร์ไลฟิลี่ก็ไม่อยู่ไม่เล่นคู่เจอพีออที่ฟอร์มดี เอเมรี่วันนี้โดดเด่นนะ เพราะว่านูริงไปเล่นถ่วงไงเล่นตันก็ได้ VAR นะ ยิงโดนไลท์แต่ว่าไม่เป็นไร กรรมการยกเลยให้เลยเทนี่แม่งเอาจนได้ว่ะ ยิงสั่งลาประตูแรกของเขา เป็นเปิดจากฝั่งขวานะเป็นไว้เปิดให้เอสที่2โคตรเจ๋ง ทีนี้ยิงด้วยขวาด้วยยิงด้วยเท้าไม่ถนัดแต่ก็ยิงได้ ขึ้นสกอร์ยืนยัน โอเคนาทีทดเจ็บแค่นาทีเดียวเพราะว่าเกมไม่ได้หยุดเลย นี่เขาก็ได้สวนเหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็ยิงเข้าข้างทางต่างไม่มีจากข้างทางขอโทษครับมือกองกลางของระยะเนาะ แล้วยนไม่เสียประตูนัดสุดท้ายของวิลลิก พูดก่อนนะครับครึ่งแรกที่ว่าพูดน้อยไปนิดนึงขออภัยด้วย เป็นแรมเดลกับไลท์เนาะเป็นกัปตันโชว์กัปตันนะสถิติขึ้นมาเทนี่ช่วยยิงประตูขึ้นนำก่อนฝั่งเขาตันได้เคลียร์ก่อนบ้างครับครึ่งหลังนี่แหละผู้สร้างสมดุลให้เซาแธมป์ตันละจากบอลพลาดอายุก็เยอะทำไมไม่นิ่งเลยอ่ะแต่บอลเซอร์ลิงได้มาร์ตี้ได้สวนแล้วเนี่ยไม่ได้เนาะมาร์ตี้จดทางเรียบอยู่แล้วเซาได้บุกแล้ว ชุดแรกเขาก็มีโอกาสนะแต่ว่า ไม่คมกันเองผมว่าเซาน่าจะตีเสมอได้เซลเซฟ แล้วก็ได้เสียแต่มุมเนี่ยเขาเปิดมานี่ว่าไงโดนจริงด้วยผมทำนายอนาคตได้หรือเปล่าเนี่ยโดนปุ๊บอาร์เซนอลตื่นเลยบุกได้ยิงแรมเดลก็เซฟเด็ดเตะมุมนี้เราหายไปเลยนะวันเดลี่จะเล่นลูกสุดยังไงลูกชินเจนโก้ได้ยิงติดบล็อกแล้วก็เจ็บไปเลยจากแถวหลังนะชินเจนโก้เนี่ย ต้องเปลี่ยนทันทีเอาทอสซาลงก็บอลเสมอทอสซาลงเอาทาชาก้าลง บูโคโยซาก้านะไม่ใช่กันชาก้าตัวให้ซีนทีนี่ผู้ทำประตูชัยที่โดนเป็นออกก็น่าเป็นไรสลิงเปอร์เซ็นต์ซอสตันดีกว่าเห็นปะ เราเล่นแย่ลงแรมเดียวโชว์บินนิดหน่อยเป็นเด็กเก่าเราเนาะ แรมเดียวก็บินสวยจริงๆอ่ะก็เขาเคยรักกันตันเปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนเป็นใครนะ อ๋อคนทำประตูชัยออก แน่เลยแล้วก็เปลี่ยนอีก2คนอาร์เซนอลเอาใครเอาแบบกับ หรือสเกลลี่ลงแอนมาร์ตี้กับใครนะเดี๋ยวต้องเช็คอีกทีคนที่ออกคือชิเชนโก้นะ ปาเตียไปอยู่กับฝั่งขวาแล้วก็คิวอไปอยู่ฝั่งซ้ายแบ็กซ้ายยูริเคลลี่แบ็กขวาเป็นไว้โอ้ช็อตเดียวแม่งเปลี่ยนอีกแล้วเอาโอเดการ์ดลงแทนทาเวลลี่ พักแล้วนายหนูโอเดการ์ดคู่ชาก้าได้ยิงทันทีโหแต่ว่ารับหน้า ไม่ได้อะไร โอ้ยมีคนฟอร์ม7อีกแล้วทดเจ็บเยอะแน่นอนตันเปลี่ยน2คนหลายชื่อตามนี้เลยชุดหลักลงนี้แม่งเกมไหลลื่นกว่าราฮิมเยอะเลย ได้ยิงถากเสานิดเดียวสรุปที่เจ็บที่โดนชินเกอร์ยิงอัดนี่ฝืนเล่นไม่ไหวนะต้องมาเปลี่ยนออกใกล้ถึงเวลาของอาร์เซนอลทามได้แล้วมั้ง อ๋อเรมเดียวปัดได้ช็อตนี้โอ้โอเดการ์ดทำอย่างสวยเลยจับภาพไม่ทันยิงนำไปแล้วกัปตัน มัวเอาถอดเสื้อโยกหัว ยิงอย่างสวย ฝากให้ทอสซาและทอสซาก็ส่งคืนให้โอเดการ์ดโยกแล้วก็ยิงอย่างสวย เจ็บอย่างเยอะเลย7นาที บ้าไปแล้ว มาสนุกอะไรตอนเวลานี้เนี่ยใกล้จบเนี่ย โอ้โห บูโรซาก้าบอกคู่บอกขอเจ็บหน่อยจังหวะไปลื่นนิดเดียว ไม่เป็นไร การบอกให้ไปออกนอกสนามก่อนแล้วยังไม่ให้เข้ามาให้ซ้อนเล่น10คน ยันเจ็บยันถึง5นาทีแล้วเนี่ย ทดเจ็บจะเกินอีกไหมเนี่ยนาทีแล้วก็เกิน นัดนี้ โอ้กรรมการว่าไงเนี่ย สรุปเกินจริงด้วยจบสกอร์เดิม 2-1 เราทำได้เว้ย ชนะปิดฤดูกาล